ป้ายเตือนข่าวสารด่วน มิจฉาชีพกำลังหลอกประชาชนแบบใหม่อย่าให้ตัวตนหลุดลงในกับการหลอกลวงที่ซับซ้อน ป้ายเตือน เมื่อเร็วๆนี้มิจฉาชีพได้คิดคำนวณแผนใหม่ๆมาหลอกประชาชนโดยใช้ชื่อ โครงการรัฐ ซึ่งเป็นการหลอกลวงที่ซับซ้อนและฉลาดมาก พวกเขาส่งลิงก์ปลอมให้ประชาชนกดลงทะเบียนและแอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ที่โทรขอข้อมูลส่วนตัว ซึ่งเป็นการกระทำที่อาจทำให้คุณตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ๆ แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการป้องกันตัวเองจากการหลอกลวงนี้มีดังนี้ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขหนึ่งอย่าเพิ่งกดลิงก์ใดๆจาก เอส เอ็ม เอส หรือข้อความที่น่าสงสัย โครงการของรัฐจริงๆไม่มีนโยบายในการส่งลิงก์ลงทะเบียนผ่านช่องทางเหล่านี้ดังนั้น ถ้ามีข้อความหรือลิงก์ที่ขึ้นอยู่กับโครงการ คนละครึ่ง พลัส หรือคล้ายๆกันอย่าเชื่อ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขสองตรวจสอบเพจหรือบัญชีโซเชียลที่เป็นทางการ หากคุณได้รับข้อมูลหรือข่าวสารจากเพจหรือบัญชีโซเชียลให้ตรวจสอบว่ามีเครื่องหมายยืนยันเครื่องหมายถูกตัวหนาหรือไม่และตรวจดูจำนวนผู้ติดตามที่เป็นจริงหากมีสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกตัวหนาและมีผู้ติดตามจำนวนมากจึงเป็นบัญชีที่น่าเชื่อถือ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขสามลงทะเบียนผ่านช่องทางที่ถูกต้อง การลงทะเบียนสำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส จะต้องทำผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นทางการเท่านั้นคือ เป๋าตัง และถุงเงิน อย่าลงทะเบียนผ่านช่องทางอื่นๆ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขสี่อย่าเผยข้อมูลส่วนตัว ห้ามเผยรายละเอียดส่วนตัวเช่นเลขบัตรประชาชนวันเกิด หรือรหัส โอ ที พี ให้กับใครๆที่โทรหาหรือขอข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขห้าอย่าเชื่อสายโทรศัพท์ที่ผิดปกติ หน่วยงานรัฐหรือธนาคารจริงๆไม่มีนโยบายในการโทรขอ โอ ที พี หรือให้คำแนะนำให้โอนเงินดังนั้น ถ้ามีการโทรมาในลักษณะนี้อาจเป็นการหลอกลวง พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขหกตรวจสอบข้อมูลทุกครั้ง หากคุณได้รับข้อมูลหรือข่าวสารที่น่าสงสัยอย่าลังเลที่จะโทรติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพื่อตรวจสอบความเป็นจริง พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขเจ็ดอย่าเป็นส่วนหนึ่งของการแชร์ข่าวลือ การแชร์หรือโพสต์ข่าวลืออาจทำให้คุณเป็นตัวกระตุ้นในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและอาจทำให้คนอื่นๆตกเป็นเหยื่อจึงควรระมัดใจในการแชร์ข้อมูล ใบหน้ากำลังครุ่นคิดคุณเคยเผชิญกับการหลอกลวงแบบนี้หรือไม่ คุณมีเคล็ดลับอะไรในการป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพ อย่าลังเลที่จะแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้